โปรแกรม ในโปรแกรมนี้คุณสามารถเพิ่มตราประทับบนภาพถ่ายรวมทั้งวิดีโอ แรกให้คลิกที่ไอคอนกล้องและปรับการตั้งค่าตามความต้องการของคุณ ตอนนี้เลือกแม่แบบ ที่นี่เราสามารถเปิดหรือปิดเข็มทิศจากหน้าจอ ตอนนี้เพิ่มบันทึกสิ่งที่คุณต้องการที่จะแสดงบนสแตมป์ ตอนนี้คลิกที่การตั้งค่า เพิ่มโลโก้ของคุณ ตอนนี้เลือกการแสดงพิกัด ทิศทางเข็มทิศ หน่วย รูปแบบวันที่ รูปแบบเวลา คุณสามารถใช้แอปนี้ในหลายภาษา หลังจากทำตั้งค่าบางอย่างนี้เพียงแค่คลิกที่ภาพ และเห็นผล ดาวน์โหลดใบสมัครในขณะนี้